ขบวนการไร้พุง
เหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้นหลังจากเข้าแถวเคารพธงชาติ จับตาดูหนุ่มคนนี้ให้ดีนะครับเขาเป็นหนึ่งในทีมงานของเราชื่อพี่อ๋องครับ
Test ฮัลโหล test มะเขือเทศมะขามเทศ
บัลลังก์แอลขึ้นมาตามไปที่สนามเด็กเล่นน่ะอนุบาลน่ะ
ไปทำไม
ไม่รู้
เดี๋ยวพี่ครูครูเรียก
แน่เลย
เรื่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ อุ้ย ไป พี่อาร์ตตามมา ไม่ตามอ่ะมา เหมือนว่าเราทำความผิดพูดคำหยาบเราไม่ได้พูดเลยไปโรงเรียนเราก็อยู่ในห้อง ไม่ทำอะไรผิดครับ สงสัยหน้าตาดีเกินเหตุ
เมื่อเช้าพูดคำหยาบแน่เลย
พูดอะไร
คำหยาบอะไปเล่นมาหรือเปล่า
อะไร เอ้าเฮ้ย งงจริงไงเนี่ยโดนเรื่องอะไร
รู้สิ
งง
ตามไป
คนมันก็ไม่เคยทำผิด
อ้าวโก้มาแล้วมานี่เลย ตอนที่โก้คุยหน้าเสาธงเรื่องสามอน้องก็ยังไม่รู้เรื่องเดี๋ยว ให้โก้เนี่ยมาอธิบายให้น้องอนุบาลฟังด้วยได้ไหมโอเคมาเลย
ใช่ป่ะ ยังไม่พูดเลย
อ้าวมาเลยนี่ไงน้องอ่าเด็กๆค่ะพี่โก้มาแล้วค่ะ
ยังไม่พูดเลย ไปสอนน้องๆน้องอนุบาล
เป็นไงบ้างไหนเล่าบรรยากาศ
สนุกมากแต่น้องอนุบาลยังไงสนุกมากครับ กินอาหารยังไง
กินอาหาร แบบ
เดี๋ยวลืมมาอาหารกินให้ครบห้าหมู่ไง กินผัก ผลไม้เยอะๆแล้วก็ กินผลไม้ตามหลังเมื่อกินข้าวรับประทานอาหารเสร็จ
น้องๆกลุ่มนี้เป็นหนึ่งในทีมงานของเราเหมือนกันนะครับเตรียมไว้ให้ฟังอย่างเดียวไม่ต้องตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นครับ มาดูกันครับว่าพี่โก้จะสอนน้องอนุบาลสามกลุ่มนี้ให้รู้จักสามอได้หรือไม่
พูดตามอาหาร อารมณ์ ออกกำลังกาย เรียกว่า สามอ มีอะไรบ้างครับบอกไหม
นี่ไงครับเงียบกริบเลยครับไม่ตอบเลยครับ
น้องก็ยังจะพูดครับ ครูเขา เอให้ผมพยายามอีก มาออกกำลังกายกระโดดตบ มาออกกำลังกายหมุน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  หมุนกลับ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 หมุน
เอาสิครับเริ่มสนุกและให้ความสนใจพี่โก้กันแล้วครับ
สอง สาม สี่
แล้วเราใช้เทคนิคอะไรในการสอนน้องอนุบาล
ให้พูดตามแล้วอธิบายเขาฟัง
อาหาร
อสอง
อารมณ์
อสาม
ออกกำลังกาย
โอเคครับ
โอ้เก่งมากโอ้โหเยี่ยมเลยอ่ะเยี่ยมเลยอ่ะรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะเด็กๆสามอมีอะไรบ้าง
โอเคครับสอนอนุบาลรู้เรื่อง
อ่าอาหารอารมณ์ออกกำลังกายปรบมือให้พี่บัลลังก์หน่อยโอ้โห
นึกว่าไม่ต้องสอนห้องไหนแล้ว ปรากฏว่า
ปรากฏว่าต่อห้องอนุบาลหนึ่งโอ้ยครูก็บอกห้องเนี้ยพูดง่ายพูดง่าย
โอ้โห ดูจากขนาดของร่างกาย ห้องนี้อาการหนักสำหรับโก้ซะแล้วครับ
เป็นทัน คิดว่าไง เด็กขนาดนี้ไหว
น้องไงโอ้น้องก็เก่งแล้ว
ต้องคุยเขาพูดรู้เรื่องนะ
อนุบาลหนึ่งกับอนุบาลสามเพราะว่าอนุบาลสามสามพูดง่ายกว่า อนุบาลหนึ่งโอ้โห
ถึงขนาดสายหน้ากันเลยทีเดียว สู้ๆครับโก้
อ่ะพี่บัลลังก์เจอเลยสอนเลยครับ
ครับโอ้โห น้องๆรู้จักหลักสามอไหมครับ
เงียบครับคำถามง่ายเกินไปมั้งครับไม่อยากตอบ
อ่ะตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง
ขนาดสอนปรบมือยังยากครับ
พูดเหมือนพูดเรื่องเหมือนน้องผมไง แต่ว่าชินเพราะเลี้ยงน้อง ส้มพี่เรียกว่าอาหารนะ อ่ะอันนี้อะไร พี่เรียกว่าอะไร เออเรียกว่าอาหาร อันนี้ พี่เรียกว่าอารมณ์เออ อันนี้พี่เรียกว่าออกกำลังกายนะจำไว้ดีอาหารอารมณ์ออกกำลังกาย
เออวิธีนี้คิดเอาเองหรือมีใครบอก
คิดเอง เห็นอะไรก็หยิบมาเลย จะใช้แทนค่าอะไรก็บอกเขาเรียกส้มบอกเขาอันนี้พี่เรียกเป็นอาหารอันนี้อะไร ไม่ใช่ส้ม อันนี้อะไร ผ่านอันนี้ อารมณ์อารมณ์เอาใหม่ อันนี้ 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 ผ่านเอาใหม่อ๋อที่หนึ่งอะไร ส้มอ่ะพี่เรียกว่าอาหารนะ ลุงโบอ๋อที่หนึ่งอะไร อ๋อที่สอง อ๋อที่สาม ตบมือเพื่อนหน่อย
เก่งมากครับโก้สุดยอดเลยครับ
เรียบเรียบร้อยภารกิจเรียบร้อยครับ
อ่าไป
หวังว่าคงไม่เจอกันอีก
โอ้
เด็กๆครับพี่โก้เขาล้อเล่นนะครับดูสิครับยิ้มแก้มปริสงสัยมีความสุขอย่างมาก
ภารกิจวันนี้การเผยแพร่ความรู้ต่อเพื่อนๆคนที่มีพุงหรือไม่มีพุงสำเร็จแล้วครับ
และคุณผู้ชมนะครับมีเคล็ดลับไร้พุงดีๆอยากบอกต่อหรือเปล่าถ้ามีนะครับสามารถส่งมาได้เลยนะครับที่ขบวนการไร้พุงของเราครับเพราะว่าเรามีเสื้อเท่ๆเป้สวยๆมอบให้ด้วยล่ะครับ
ประกาศข่าวด่วนขบวนการไร้พุงกำลังหาแนวร่วมขบวนการเพียงแค่ส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรแนะนำวิธีไร้พุงของเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวแล้วส่งมาที่รายการขบวนการไร้พุงตู้ปนสิบสองกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามสองหก วิธีไร้พุงของใครโดนใจทางขบวนการไร้พุงมีเป้เท่ๆและเสื้อลายเก๋ส่งถึงบ้านเลยจ้า
อนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟีดจะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไรพุงอนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบเราจะโตเราจะฟีดจะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไรพุงขบวนการไรพุง